สวัสดีนะครับ ผมอาจารย์ชัชวัส พรหมเมกพัฒพยากรณ์จากช่องพารวย ในวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องปีชง 2564 ชงแปลว่าประทะ ชงแปลว่าสิ่งที่ตรงข้าม ถ้าจะให้ทุกท่านเห็นภาพ เปรียบเหมือนนาฬิกาของเรา เลข 6 ตรงข้ามกับเลข 12 เลข 3 ตรงข้ามกับเลข 9 การนับราศีชวดราศีที่ 1 ฉลู ราศีที่ 2 ขาน ราศีที่ 3 เถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแม วอก วอกคือราศีที่ 9 ท่านจะเห็นไหมครับ 3 กับ 9 คือสิ่งที่ตรงข้ามกัน แปลว่าปะทะ นี่คือสาเหตุว่าปีชง แต่ในปีชงนั้นเนี่ยควรรู้ให้ลึกตามดาราศาสตร์จะเริ่มที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 ถึง 3 กุมภาพันธ์ 2565 ช่วงนี้เป็นช่วงดาวเปลี่ยนจากปีชวดไปสู่ปีฉลู ปีฉลูนี้จะเข้ามาปะทะชงกับคนปีมะแม วิธีแก้หลัง 4 กุมภาเป็นต้นไป ให้ไปไหว้ศาลเจ้าใหญ่ๆ การไหว้ต้องรู้ด้วยว่าต้องใช้ส้ม4ใบ เทียนสีแดง1คู่ กระดาษเงิน กระดาษทอง1ชุด คนจีนเรียกหยิ่งเตี๋ย เอาไว้ปัดตัว แน่นอนกระดาษแดงก็คือให้เขียนวันเดือนปีเกิดของเราลงไป ทางศาลเจ้าจะเอาไปรวมแล้วสวดเสริมดวงให้ตลอดทั้งปี การแก้ตัวที่2คือพิธีกรรมที่เราทำเอง เราจะเอาส้มทั้ง4ใบไปไหว้องค์ประธานก่อน แต่ท่านที่เจอปีชงจะต้องเตรียมส้มอีก4ใบ เพื่อไปไหว้เทพเจ้าไทสวยเอียกง ไทสวยแปลว่าเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตาประจำปี เหมือนท่านเป็นเจ้านายใหญ่ เข้ามาในปีนี้ ท่านเพ่งเล็งเราไม่ชอบเรา การเอาส้มไปถวายเหมือนเรายอมรับน้อมรับสู่ฮกท่าน จากนั้นกระดาษเงินกระดาษทองที่เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วมีสีเงินหรือสีทองอยู่ตรงกลาง เขาจะเอากระดาษทั้งเหล่านั้นปัดตัว การปัดก็คือหัวจรดเท้าต้องลูบให้โดนด้วยนะครับ พัดๆอย่างนี้ครูบาอาจารย์ท่านบอกมีผลน้อย เพราะนั้นลูบผ่านผมหน้าตัวไปจนถึงปลายเท้าย่อตัวสุดเหยียดแขนนับหนึ่ง การปัดมี2วิธีตามดวงจีนคลาสสิกหรือฮวงจุ้ยคลาสสิก ปัดวิธีแรก 12 ทีหรือ 12 ราศีไม่ต้องบวก1เพราะบวก1ก็เริ่มราศีใหม่ อีกสูตรหนึ่งคือตามอายุบวก1เช่นเราอายุ 41 ปี เราต้องปัดอย่างเงี้ยทั้งหมด 42 ที แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะปัดอันไหนสำหรับคนที่โดนชงหนักเขาจะปัดตามอายุบวก1มีหลายท่านถามบ่อยมากเลยว่าไปปัดตั้งแต่ต้นปีเลยได้ไหม ไม่ต้องรอ 4 กุมภาถูกที่ถูกทิศและต้องถูกเวลา หมายความว่าต้องรอให้ดาวนั้นย้ายเข้ามาก่อน สาเหตุที่คนสมัยก่อนเนี่ยไปปัดก่อนอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเทศกาลตรุษจีน ท่านต้องแยกก่อนว่าเทศกาลคือการเฉลิมฉลอง วันปีใหม่ผู้คนใส่ชุดใหม่ใส่ชุดแดงรับอั่งเปามีความสุขเที่ยวไหว้พระกับปัดตามดวงหรือตามโหราศาสตร์จีนเนื่องจากคนสมัยก่อนรุ่นปู่ย่ารุ่นคุณพ่อคุณแม่เราท่านทำงาน7วันท่านเลยไม่มีเวลาท่านต้องรอช่วงที่ ให้ถึงเทศกาลตรุษจีนที่เป็นวันชิวอีกชิวหยีชิวซาชิวสี่ที่ท่านหยุดงานท่านถึงไปเที่ยวไปไหว้ไปปัดตัวนั่นคือสาเหตุว่าคนส่วนใหญ่บอกไปปัดช่วงตรุษจีนอันนั้นคือเพราะคนโบราณไม่ว่างต่อให้รู้ว่าไม่ถูกเวลาตามดาราศาสตร์แต่นั่นคือ ได้ผลแต่อาจจะไม่ 100% เต็มแต่ถ้าในยุคของเราเราทำงานแค่5วันหยุด2วันเพราะฉะนั้นตั้งแต่4 กุมภาพันธ์2564เป็นต้นไป วันไหนก็ได้เราไปปัดเพราะเราปัดตาม ดาราศาสตร์จีนหรือตามโหรซึ่งมันคนละส่วนเทศกาลกับดวงมันคนละเรื่องท่านอาจจะไปปัดเดือนมีนาเมษาก็ได้ไม่ต้องกุมภาเพราะช่วงนั้นคนอาจจะน้อยแล้วก็ได้ถ้าท่านกลัวคนเยอะขอให้ทุกท่านแก้ปีชงแล้วประสบความสำเร็จเฮงเฮงรวยรวยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพารวยด้วยนะครับสวัสดีครับ